ดูก่อนดูรถข้างหน้าก่อนไม่รู้เขาจะตรงหรือเขาจะเลี้ยวดูเขาแป๊บนึง แล้วรถทางขวาก็จะมานะเพราะเราจะเลี้ยวขวาถูกไหมเราจะใช้เกียร์หนึ่งไปเลยนะ โอเคมองแยกซ้ายมีไหมครับแยกฝั่งตรงข้ามไม่มีนะแยกขวาไม่มีครับค่อยๆปล่อยคลัตช์มาเราจะใช้เกียร์หนึ่งเลี้ยวขวาขึ้นไปบนสะพานตรงนี้ ค่อยๆขึ้นไปเราเลี้ยวขึ้นไปแล้วเราอยู่เลนซ้ายนะระวังรถเขาจอดตรงนั้นด้วย เนี่ยเราอยู่เลนซ้ายนี่ถูกค่อยๆปล่อยคลัตช์ขึ้นมาครับดีครับ ข้างหน้ามีรถกำลังสวนมานะเราอย่าเพิ่งตัดไปทางขวานะโอเคเหยียบคลัตช์ถ้าระยะกระชั้นชิดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกค่อยๆหยอด เบรกนิดนึงก่อนอย่าไปอยู่ใกล้ท้ายเขามากถ้าอยู่ใกล้เราจะออกขวาลำบากโอเคมองกระจกขวาไม่มีใครฝั่งตรงข้ามไม่มีนะโอเคไปแล้วครับแล้วก็เติมคันเร่งได้นิดนึง แล้วมองกระจกซ้ายก่อนเข้าไปอยู่เลนซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็มองไปข้างหน้าครับเร่งเพิ่มนิดนึงฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนยังไม่ได้รอบนะอย่าเพิ่งเปลี่ยน โอเคได้รอบแล้วเท้าซ้ายเหยียบให้สุดเท้าขวายกจากคันเร่งจากเกียร์หนึ่งว่างซ้ายลงดีมากครับปล่อยคลัตช์ออกมาดีครับเดี๋ยวครูจะให้เข้าเกียร์3ต่อเลยเร่งอีกนิดนึงอีกครับอีก ให้ได้รอบได้รอบแล้วเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายก ว่าง ขึ้นตรงๆไม่ใช่อันนั้นเกียร์หนึ่งต้องขึ้นตรงๆเมื่อกี้ไป
เหมือนตรงอยู่นะแต่ไม่ไป
ใช่เมื่อกี้เนี่ยดันมือ เอียงไปทางซ้ายแล้วเขาจะไปเกียร์หนึ่งเขาไม่ให้นะครับก็เลยต้องกลับมาว่างใหม่แล้วขึ้นตรงๆนี่คือเกียร์อะไรนะ
เกียร์สาม
เอาเร่งอีกนิดหนึ่งครูจะให้เข้าเกียร์สี่เร่งอีก ได้แล้วเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายกว่างแล้วลงตรงๆนี่คือเกียร์อะไร
เกียร์สี่ค่ะ
เราใช้เกียร์สี่แล้วนะตอนนี้นะเดี๋ยวข้างหน้า จะเป็นทางโค้งทางด้านขวาใช่ไหมโอเคแล้วก็ถ้าเป็นทางโค้งเราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะครับเขาบังคับโค้งแล้วโอเคเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกก่อน โอเคแล้วเบรกเยอะๆครับเบรกเยอะๆแล้วก็เหยียบคลัตช์สุดจากเกียร์สี่ขึ้นมาว่างก่อน แล้วดันซ้ายดันลงดันซ้ายดันลงโอเคหมุนโอเคมองข้างหน้าให้มาอยู่เลนซ้ายไว้ ระวังรถสวนด้วย โอเค ปลอดภัยแล้วเราก็เร่งคันเร่งได้ ตอนนี้เรามาเกียร์2แล้วใช่ไหมเราก็จะใช้เกียร์2นะถ้าข้างหน้ารถเราชะลอตัวโดยที่เราไม่ต้องหยุดเราสามารถประคองด้วยเกียร์2เลี้ยวไปได้เลยนะ แต่ถ้ารถเราหยุดนิ่งเราต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์1โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องเบส เหยียบเบรกก่อนระยะช่วงยาวๆนะครับเหยียบเบรกก่อนแล้วเหยียบคลัตช์ลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้รถสั่นกระตุกกลับนะคลัตช์ต้องเหยียบให้สุดทุกครั้งโอเคเปิดรถไหลครับมองขวา มองซ้ายโอเคได้เนาะประคองด้วยเกียร์2ไปได้เลยครับรถไม่ได้หยุดนิ่งเราประคองด้วยเกียร์2ได้ โอเคคืนให้ครบโอเคปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้เลยดีมาก